บ
วันนี้พี่ก้องหา วันนี้เป็นยังไงบ้าง กับการ
ก็ ดีใจครับที่ตอนนี้ รายการ MCHOICE Trainee นะครับ Road to Debut ก็ได้มี Press Con แล้วนะครับ เราตั้งใจที่จะปล่อยออกไปก่อน 3 EP ก่อนที่จะจัด Press Con เพื่อให้คนได้รู้ว่าตัวรายการจริงๆแล้วมันเกี่ยวกับอะไรแล้ววายของรายการมันเป็นแบบไหนก่อนที่จะมี Press Con ครับผม
ก่อนจะมาเป็นโปรเจกต์นี้แบบค่อนข้างยากไหมคะ
ผมว่ามันยากเรื่องตัว member แหละครับเอาจริงๆก็ ส่วนแล้วตัวผมเองก็ไม่ได้เปิด cast หรือ audition อะไรอย่างเงี้ยครับก็จะเป็นเหมือน เจอคนนั้นเจอคนนี้มีคนแนะนำมาอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ พอได้เจอตัวจริงพูดคุยกันปุ๊บ เราคลิกกับเขาเราก็ต้องดูว่าเขาคลิกกับเราด้วยหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วถ้าเกิดเขาคลิกกับเราปุ๊บเขาคลิกกับ member คนอื่นด้วยไหมอะไรเงี้ยก็เป็นอะไรที่ใช้เวลาเหมือนกันกว่าจะมาเป็น6คนนี้ครับแต่ผมรู้สึกว่า มันเวลาทำให้เราจัดสรรได้สิ่งที่ลงตัวที่สุดแล้วก็เป็น best choice ครับผม
เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งโปรเจกต์ที่ท้าทายเลยไหมคะพี่ก้อง
ท้าทายมากครับเพราะว่าเอาจริงตัวผมเองเนี่ยในชีวิตไม่เคยคิดเลยว่าจะมาทำ จะก้าวเข้ามาสู่ area ที่เป็นเรื่องของเสียงดนตรีครับผมเพราะว่า ทุกวันนี้ก็ยังต้องเรียนรู้อะไรเยอะมากครับ โชคดีที่เรามีโอกาสได้ทำพวกเบื้องหลังหรือว่าช่วย ศิลปินคนอื่นๆมากับสังกัดอื่นๆอะไรอย่างเงี้ยครับก็เป็นการที่ทำให้เรามีคนให้เราแบบยกหูหายกหูถามได้เรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยครับ
ตอนนี้เดินทางมาแข่งว่าตั้งแต่เริ่มโปรเจกต์จนถึงวันนี้ค่ะพี่ก้องมันนานขนาดไหน
คือถ้าตั้งแต่ day one ผมเรียกว่าโปรเจกต์นี้มันเริ่มมาจากแซมแล้วกันครับก็เพราะว่าคือน้องกลับมาจากเกาหลีด้วย passion ยังไม่หมดด้วยต่อให้ตัว contract ตรงนั้นกับโอกาสตรงนั้นมันจบแล้วอะไรอย่างเงี้ยพอเราได้เจอแต่แซมเป็นคนหนึ่งที่กว่าจะได้มาทำงานด้วยกันใช้เวลานานเหมือนกันครับ คุยกับเขาคุยกับที่บ้านอะไรต่างๆ พอแซมเข้ามาปุ๊บ ด้วยโอกาสและเวลาด้วยมันพาเขาไปวนไปที่อื่นก่อนก็คือไปเป็นนักแสดงก่อนครับก็แล้วหลังจากนั้นก็ ซ้อมผมก็ส่งเขาเรียนร้องเรียนเต้นมาเรื่อยๆจน member คนอื่นค่อยๆโผล่มาทีละคนผมก็เลยรู้สึกว่าจังหวะชีวิตมันพาเราไปเจอคนที่เราคิดว่ามันเหมาะแล้วก็พอเหมาะพอเจาะกับ opportunity ตรงนี้ด้วยครับ
อย่างตัวเช่น้องเช่เนาะก็เหมือนแบบมาเป็น produce
ครับผม
ให้ยังไงบ้างคะในหน้าที่ตรงนี้
เป็น produce ฝั่งไทยครับผมก็ ส่วนหลักเราจะเน้นไปดูว่าภาพรวมของเพลง demo มา เราจะทำไงให้เข้ากับน้องแล้วก็ให้น้องสื่อสารมาได้ดีที่สุดครับผมเป็นโอกาส แรกแล้วก็ยิ่งใหญ่สำหรับผมมากๆที่ได้ดูภาพรวมให้เด็กๆในเพลงรายการครั้งนี้นะปกติเพราะว่าเราทำให้วงตัวเองทำให้ตัวเอง อาจจะมีไป feat บ้างแต่งนู่นนี่นั่นบ้างแต่นี่เราภาพรวมใหญ่ ก็จะมีความ เกรงนิดนึงตอนที่พี่ก้องติดต่อมาเราแบบ กลัวทำของเขาพัง เพราะว่าเรา มันยากอะครับในการคุยเนาะแต่ว่าพอได้ทำงานจริงๆน้องๆทุกคนมีความตั้งใจและเก่งมากๆพี่ก้องก็ช่วยเหลือเต็มที่ผมก็เลยบอกว่า คิดคอนเซ็ปต์นี้มาขายดูขายไปปุ๊บก็ผ่านก็เลยโอเค
วินาทีที่พี่ก้องติดต่อไปพี่ปอคือรับ say yes เลยไหมคะ
ผมรับพี่ก้องตลอดเวลาเลยครับ
มีเล่นทรงนิดนึงครับเล่นทรงนิดนึง
อ๋อ
เวลาเขาเปลี่ยนชื่อไลน์ไม่รู้ว่าชื่ออะไร ผมก็เลย
ให้โจทย์กดดันหรือว่าให้โจทย์ยากไหมคะตอนแรกพี่ก้อง
คือ ส่วนตัวผมแล้วเนี่ยคือ อย่าง เพลงตัวรายการเนี่ย Masterpiece เนี่ยอย่างหนึ่งเลยที่ค่อนข้างชัดสำหรับน้องๆคนอื่นๆของทุกๆคนเลยคือ พอผมเลือกใครมาปุ๊บผมไว้ใจเขา100%คือผมรู้สึกว่า เรา เอาเขามาทำ part นี้แล้วอ่ะเรา มั่นใจว่าเขาทำ part นี้ได้ดีที่สุดจริงๆเขาทำได้ดีกว่าเราแน่นอนเราก็เลยเชื่อเขา100%คือปล่อยให้เขาคุยเลยแล้วก็เด็กๆเราก็รู้สึกว่า เพลงของเขาเองมันจะออกมาลงตัวที่สุดต่อเมื่อพวกเขา6คนมี input แล้วก็มีการสรุปกันด้วยตัวเขาเองว่าเขาชอบแบบนี้เขาโอเคที่ตรงนี้ถ้าเกิดเป็นผมเป็นคนเลือกมันจะกลายเป็นเพลงของผมไม่ใช่เพลงของพวกเขาอะครับก็เลยปล่อยเลยครับแล้วก็ part choreograph ผมก็ไว้ใจคนที่มารับหน้าที่นี้แบบ 100% เหมือนกันผมก็เลยรู้สึกว่า2อย่าง ของคนที่เข้ามาร่วมโปรเจกต์นี้ออกมาแล้วมันทำให้ทุกอย่างออกมาลงตัวแล้วก็ออกมาเป็น best outcome ของพวกเราครับ
พูดคุยกับน้องๆบ้าง ทีละคน
อ่ะรู้สึกตื่นเต้นขนาดไหนเริ่มโปรเจกต์นี้
แนะนำตัวด้วยใครเริ่มจากใคร ใครดีใครดีใครก่อน
ไปกันดีนะคะ
ไม่เอาไหม
ติวเตอร์ก่อนก็ได้ครับ
แป๊บนึงนะคะเดี๋ยวขอสลับทำงานอาพี่ก้องกับปอเช่
ได้ครับ
ได้ได้
แล้วก็เป็น
ครับผม
ใครก่อนเริ่มเลยรู้สึกตื่นเต้นขนาดไหนที่ได้มาร่วมโปรเจกต์นี้คะ
จริงๆรู้สึก ตื่นเต้นมากครับตอนครั้งแรกที่พี่ก้องชวนมา
เติมพูดเสียงดังเด็กๆพูดเสียงดังที่เด็กเดินเข้าข้างหน้านิดนึงค่ะเสียงไม่เข้าไมค์
ครับ จริงๆรู้สึกตื่นเต้นมากครับที่พี่ก้องชวนมาตั้งแต่ตอนแรกเริ่มเลยแล้วเราก็พอได้เข้ามาเรารู้สึกว่าชอบ environment ตรงนี้แบบว่าพี่ๆเพื่อนๆทุกคนแบบน่ารักมาก แล้วก็ อยู่ไปเรื่อยๆมันเหมือนเราเจอจุดหนึ่งเนาะที่เราแบบโอเคเราคลิกกันเราจับมือว่าเออนี่คือเป้าหมายของพวกเรานะแล้วเราก็พร้อมที่จะเดินก้าวไปข้างหน้าด้วยกันใช่ครับแล้วก็รู้สึกเป็นเกียรติมากที่พี่ก้องยอมรับให้พวกเราเป็น6คนนี้ในวันนี้
อันอย่างที่บอกว่าน้องแซมก่อนเริ่มแรกก่อนแล้วใครเป็นแบบเข้ามาตามมาทีละคนหรือว่ามาพร้อมกันคะ
ใช่ครับ คนที่สองจะเป็นเลออนครับผมว่าตามมาแล้วก็มาเป็นใครนะพีแล้วก็
ใช่
พายแล้วก็เติ้ลแล้วก็เบน
ก็
ใช่ครับซึ่งแต่ละคนก็มาจากต่างที่แหละครับที่เราบอกไปว่าบางคนก็เคยเป็นแดนเซอร์มาก่อนบางคนเคยทำงานมาแล้วบางคนเล่นซีรีส์หรืออะไรเงี้ยก็ต่างที่กันมา
ใช่ครับ นักแสดง
แล้วก็มารวมตัวกันเป็นก้อนนี้ใช่ครับ
สึกยังไงบ้าง
ที่จริงผมรู้สึกตื่นเต้นครับผมแล้วก็กังวลมากเพราะตัวเองเข้ามาใหม่นะครับผมก็ ผมว่า ผมเป็น ผมไม่ค่อยคุยกับ คนเก่งด้วย ก็นึกว่าเข้ามาแล้วจะ เข้ากันไม่ค่อยได้ใช่คุยยาก แต่พอเข้ามาปุ๊บก็มีพี่ๆที่ friendly แล้วก็ เข้ากันได้ง่ายครับผมก็เลยทำให้เป็นหกคนนี้ขึ้นมา
อืมก็
สนุกไหมสนุกไหม
สนุกครับ
ก็คือละลายพฤติกรรมน้องอย่าง
ใช่ครับ
จริงๆ รายการ MCHOICE TRAINEE ROAD to DEBUT คือแบบช่วยพวกเราเยอะๆเยอะมากๆแบบว่าให้เราได้เห็นมุมมองความคิดของเพื่อนๆจริง ๆ แล้วก็นิสัยของเพื่อนๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เข้าใจกันมากขึ้นใช่
จริง
เราแต่ละคนมีแบบว่าแบ่งหน้าที่อะไรกันยังไงบ้างด้วยหรือเปล่า
ก็ว่าเป็นความเชื่อใจมากกว่าครับแบบว่าในการซ้อมอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ การเต้นอย่างเงี้ยเราก็เชื่อใจกันและกันว่าแบบโอเคคนนี้บอกท่าเอ้ยท่านี้เป็นอย่างนี้นะท่านู้นเป็นอย่างนี้นะ blocking เป็นอย่างนี้นะใช่ ทุกคนรับฟังกันนะกัน แต่ถ้าเป็นหน้าที่ในบ้านเราก็แบ่งกันตาม week เนาะตามวันว่าเออวันนี้ใครจะ feel อยากล้างจานหรือใครจะอยากถูบ้านอะไรเงี้ยครับใช่
ตามความรู้สึกวันนั้นเลยว่าใครจะทำอะไร
ใช่แต่ส่วนใหญ่ก็จะอู้ๆกัน ก็จะไม่ค่อยได้ทำอะไรกันเยอะใช่พวกเรากินกินกันสะอาด ใช่ใช่ใช่
ไปดูในรายการครับผม
ใช่ถูกต้องสะอาดจริง
แล้วอย่าง mission มันมียากไหมกันคือแบบมารวมตัวกันแบบนี้อะไรเงี้ย
อะไรครับขออยู่
ยากไหมที่จะมารวมตัวกันได้ขนาดนี้อะไรเงี้ย
ถามว่ายากไหมครับทีมองว่า ไม่ยากครับเพราะว่า คืออย่างที่พี่บอกว่าทุกคนก็พยายามช่วยเหลือกันตลอด แล้วก็พยายามเข้าหากันทุกครั้งแล้วแบบเวลาคนนี้มีปัญหาอะไรหรือว่าผมมีปัญหาเตอร์ก็เตอร์พายหรือทุกคนเลยก็จะคอยช่วยตลอดแบบไม่เคยปล่อยให้ใครอยู่คนเดียวเลยครับแบบช่วยกันเหลือกันทุกวันมาก
อย่างเราแต่ละเราต้องมีแบบว่า mission หลายๆ mission เนอะ มันมี mission ไหนที่แบบโหดๆบ้างที่ต่าง
วันนี้เรา spoil ได้เลยเหรอ
ๆนิดนึงนิดนึง
โอเค
เออนิดนึง
เลยไหม
ก็อาจจะมีบ้างครับโกรธๆใช่ไหม
ใช่คืออ่ะโอเคเราได้ดู teaser EP 4ไปแล้วเนาะก็จะเริ่มมีกลิ่นความแบบว่า beat ตรงนี้ไม่มีนี่อะไรอย่างงี้
ดราม่าดราม่า
ใช่มีดุมีเครียดกันอะไรอย่างเงี้ย
มีเถียงกัน
ใช่ครับคือจะมองว่า mission แต่ละ mission มันเป็นความท้าทายในแต่ในเขาเรียกว่า challenge นั้นๆดีกว่าว่าแบบวันนี้เราทำอะไรเราจะเต้นไหมเราจะ เรียนแต่งเพลงไหมอะไรอย่างเงี้ยครับ
ก็คือเราไม่รู้ด้วยเนาะตอนที่อยู่ในรายการ
ใช่มันเลยเป็นความตื่นเต้นนะตอนนั้น
งั้นถามแต่ละคนว่าคือแบบว่าเราอ่ะผ่านหลายๆ mission มาเนอะเราได้อะไรจากตรงนี้กันบ้าง มีความพัฒนาในด้านไหนอะไรยังไงบ้างคะ เริ่มจาก
EP 3นะเราอยู่ EP 3
ไม่ได้ยินเสียง
EP 3
บอกนิดนึงนิดนึงนิดนึง
เออ
ก็คือที่ลองแต่ง
ใช่ใช่
แต่งเพลงเนาะโอเคใช่ ผมว่าทุก mission มันให้ คำสอนที่ต่างกันสำหรับแต่ละคนด้วยใน mission เดียวกันนะครับ เช่น อ่ะอย่าง mission แต่งเพลงล่าสุดผม ส่วนตัวผมได้เรียนรู้ว่าเออจริง ๆ การแต่งเพลงเฮ้ย การแต่งเพลงมันไม่ได้เป็นสิ่งที่แบบว่าไกลเกินเอื้อมขนาดนั้น คือมันกลายเป็นว่า mission นั้นก่อนเข้าไปในห้องกับติวเตอร์ ผมเครียดมากเพราะรู้สึกว่าเฮ้ยไม่เคยทำสิ่งนี้มาก่อน แต่กลายเป็นว่า mission นั้นทำให้ผมเปิดโลกตัวเองว่าเฮ้ยการแต่งเพลงมันไม่ได้ยากเกินระดับความสามารถเราอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งหลายคนก็ได้เรียนรู้อะไรที่แบบว่าของตัวเองแหละ ซึ่งอันนึงที่ได้เด่นก็ของพายเรื่องรองเท้าสกปรก
อ๋อ คือเหมือน พี่ไฮสอนพวกเราเรื่องแบบว่ารองเท้ามันเปื้อน
การเปรียบเปย
ใช่การเปรียบเปยต่างๆ ที่แบบว่า ในมุมศิลปินเขาจะเห็นกัน แต่ว่าแบบตอนนั้นพวกเราก็ยังไม่เห็นเนาะ อาจจะยังไม่เห็นบางคนแบบตัวพายยังไม่เห็นตอนนั้นก็ตอนนี้พอได้เรียนรู้จากพี่ไฮก็ได้อะไรเยอะมากได้เห็น หลายมุมมองใช่ได้เปิด
มุมมองใหม่ๆ
ใช่ครับ
เหมือนแบบว่าสิ่งของสิ่งหนึ่งมันมองได้หลายหลายมุมมองแล้วเราก็หยิบสิ่งพวกนี้แหละมาแต่ง
อย่างเช่นแบบรูบิกก็มีหลายสีอะไรเงี้ยที่ผมคิดได้ขึ้นมา
ซึ่งทั้งหมดนี้คือหมายถึงในเรื่องการแต่งเนื้อเพลง
ใช่ครับ
ใช่ เป็นการเปรียบเปรย
ค่ะอย่างน้องพีล่ะ
เออพอดีถ้าพูดตามตรงคือ mission นี้พี่ติดปัญหาครับเพราะว่าวันนั้นคือช่วงเช้า แรกแต่ช่วงเช้าเลยคือพี่มีธุระข้างนอกก่อน แล้วก็กลับมาบ้านช่วง deep talk
ด้วย
ใช่ครับคือหลังจาก deep talk เสร็จตอนนั้นอาการพี่เริ่มแย่ลงก็เลยหลังจากนั้นก็เลยแบบใช่ครับให้พักอยู่บ้าน
อาจจะเป็น EP อื่นอาจจะ
เอาไม่ใช่
EP 4ก็ได้ spoil นิดนึงนิดนึง
ว่าแบบเราทำอะไรก็ได้แต่แค่แบบว่าเออเราได้อะไรจากการทำ mission ในรายการ
ถ้าพี่รู้สึกว่าพี่ได้เยอะสุดคือเรื่องเต้น เพราะว่า ยังพูดไม่ได้ดีกว่า ก็รอติดตามนะครับ ทุกวันเสาร์ก็ได้
แต่เราเป็น main dance เลยตอนนี้
อาจจะ
EP 4เนาะ
ใช่ EP 4
ต้องรอดูรอติดตาม
ใช่
คัด EP 4 คัดคัด
ของแซมแซมรู้สึกว่า ทุกคำสอนที่เขาให้มาแบบว่าทุก guest แล้วก็ ทุก mission ที่แซมได้เรียนอ่ะได้ทำอ่ะมันเปิดมุมมองแซมใหม่มากๆครับแบบว่า คือถึงแม้ว่าแซมอาจจะเคยเจอสิ่งนี้มาแล้ว แต่ว่าพอได้มีทำกับเพื่อนๆอะไรเงี้ยผมรู้สึกว่าเอ้ยมันมีแบบนี้ด้วยนี่หว่ามัน
ได้รู้อะไรมากขึ้น
ใช่แบบว่ามันได้เห็นหลายมิติมากขึ้นแล้วแบบว่ามันเปิดโลกมากๆแล้วแบบว่าวิสัยทัศน์มันก็เลยกว้างขึ้นครับผม ใช่ประมาณนี้หลักๆครับ
สำหรับผมนะครับผมมองว่า คำสอนหรือว่าประสบการณ์ที่ เจอแต่ในแต่ละ mission เนี่ยผมมองว่า มันเป็นประโยชน์ต่อกับพวกเราอยู่แล้วครับผมใช่แล้วก็ ผมมองว่ามันคงจะมีประโยชน์กับพวกเรามากๆในอนาคต เพราะว่า เราสามารถเอาไปปรับใช้ได้
เพราะว่า
ในการทำงาน
ในทุกๆ EP เนาะทุกๆ mission ที่เราทำไปมันก็ส่งผลตามชื่อรายการเลยครับว่ามันคือ Road to Debut ก็มันจะทั้ง มากมายยังพูดไม่ได้เนาะเพราะว่ามันยัง EP 3 อยู่
ถูก
แต่ว่าทุกๆ mission มีส่วนเกี่ยวข้องกับการเป็นศิลปินของเรามากๆครับใช่ครับ
มันจะมีทั้งหมดประมาณกี่
อะไรนะครับ
มันจะมีทั้งหมดประมาณกี่
ทั้งหมด 10 EP ครับทั้งหมด10 EP ใช่
ก็ถือว่าเพิ่งแบบเริ่ม
ใช่เพิ่งเริ่มต้นกลิ่นอายความสนุกจะเริ่มต้น EP ต่อไปนี่แหละ
ถูก
ใช่แล้วแล้วก็ mission แต่ละ mission ก็จะท้าทายขึ้นเรื่อยๆพวกเราก็จะเครียดกันไปเรื่อยๆใช่
แล้วก็แบบ
มันมีขั้นแบบเสียน้ำตาบ้างไหมคะ
ล่าสุดเลยครับ EP 3
ใช่
เรียบร้อยแล้ว
ที่เรานั่ง deep talk กันเนาะใช่แล้วเราก็เหมือนเราได้เห็นมุมมองของเพื่อนความคิดของเพื่อน background เพื่อนอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็เรามีแน่นอนว่าพวกเรา6คนมีเป้าหมายเดียวกันว่าเราอยากจะเป็นศิลปินที่ดีในวงการนี้แล้วเราก็เลย emotion ตอนนั้นมันก็เลยแบบว่า มาเนาะ
มันมา
เยอะเลย
ใช่ใช่
ครับผมก็แล้วก็ถ้าสามารถถ้าใครแบบว่าอยากรู้ตั้งแต่เริ่มเลยนะครับ ก็สามารถติดตาม EP 0ได้ครับ ขอโทษครับพูดไม่ค่อยชัด
แล้วตอนนี้เราแบ่งกันเลยใครเป็น main dance main vocal เป็นอะไรอะไรอย่างเงี้ย
ครับผมก็เห็นแววใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ตกใจผมตกใจ
เราจะแบ่งได้ก่อนเดบิวต์ใช่ไหม
ได้ครับแบ่ง
ได้
ตอนนี้กำลังเล็งกันอยู่
ใช่นี่ก็เป็น main vocal
อ่ะขอหน่อย
comedy
แนวใหม่ไป
ไม่เคยมีใครมา
ดราม่าอันนี้ comedy มีดราม่า
ถ้าดราม่าไปด้วยนะ
ดราม่าด้วย
ได้หมด
เป็นควบคู่
ได้หมด
หรือว่าจะแบบว่า alert ไหม alert alert ไปด้วยด้วยเนาะ
all rounder
คนเดียว
เป็น T-pop
คนเดียวก็พอ
กำลังดันมาตรฐาน T-pop ไปในทางที่ใหม่แล้วก็กว้างขึ้น
ก็คือเข้าไปทางนี้เราไปอีกทาง
ใช่ แต่มันไปด้วยกันได้นะ
โอเค
เป็นคนตลกก็เต้นได้ฮะ
ถูกต้อง
ใช่
เราเต้นไปตลกไป
แต่ว่าแน่นอนไม่ว่าพวกเราจะเป็น main อะไรยังไงเราก็จะพัฒนาต่อไปให้เป็น all rounder
เราเดบิวต์เดือน
ตุครับตุ
ตุโดเรมีฟาซอลาตุลา
ตุลาครับ
ในระหว่างทางมันมีท้อบ้างไหมคะเด็กๆ
อะไรนะ
ในระหว่างทางมันมีท้อบ้างไหมคะ
จริงๆต้องมองว่ามันเป็นความท้อที่พวกเราก็ยังมีจุดมุ่งหมายเดียวกันอยู่มันก็เลยแบบว่าจับมือด้วยกันไปแล้วก็ผ่านความท้อนั้นไปมากกว่า
แต่ละคนก็เป็น safe zone ให้กัน ถ้าใครท้อก็พากันช่วยกันดึง
จับมือ
ยกตัวอย่างไหม
ส่วนตัวรู้สึกว่าเป็นจุดเด่นของเราหกคนคือเราก็ไม่รู้ว่าคนอื่นเขาทำงานกันยังไงแต่ว่าผมรู้สึกว่า มันซาบซึ้งทุกรอบเลยที่มีคนคนหนึ่งท้อแล้วเขากล้าระบายออกมาเพราะว่าเหมือนเราเป็น safe zone ให้กันและกันแล้วกลายเป็นว่าคำระบายนั้นมันไม่ใช่สิ่งที่คนอื่นจะสวนกลับว่าเฮ้ยทำไมต้องเหนื่อยอะไรเงี้ยมันคือความเข้าใจที่แบบเรามาคุยกันว่าเฮ้ยเหนื่อยได้เว้ยแต่ว่าเป้าหมายเราก็
ไปด้วยกัน
สุดท้ายเป้าหมายเราเหมือนกันแล้วเหมือนเราดึงกันไปด้วยกันหรือว่ามีคนนึงลงเราก็ลงไปด้วยกันรู้สึกด้วยกัน
แล้วก็ดึง
แล้วก็กลับขึ้นมาใหม่
อันนี้ทำให้เราแบบสนิทกันมากขึ้นเข้าใจกันมากขึ้นไหมคะ
ใช่ครับมากครับใช่
จริงๆ Deep Talk เนี่ยไม่ได้เกิดขึ้นแค่ในรายการ ก่อนที่จะไปมี EP นั้นอ่ะเราก็ซ้อมกันมาด้วยกันหลายเดือนแล้ว
ใช่
ซึ่ง Deep Talk เป็นสิ่งหนึ่งที่เรียกได้ว่า กิจวัตรประจำสัปดาห์ แล้วกัน บางสัปดาห์ก็อาจจะ ทุกวันเลยอะไรอย่างเงี้ยก็มี
คือเราก็จะมีโต๊ะโต๊ะหนึ่งที่แบบรวมตัวกันแล้วก็โอเคมาเปิดใจกันแล้วก็แบบระบายช่วยช่วยกัน
อาจจะ
โต๊ะขาว
อ่ะอย่างว่าตุลาจะเดบิวต์เราเรื่องเพลงฝากไหม
ครับ อันนี้เราพูดว่าเป็น
น่าจะพูดได้นะ
Masterpiece ทุ่มวันนี้ใช่ไหมหรือว่าปล่อยแล้ว
กำลัง
1 ทุ่มวันนี้
จะปล่อยแล้ว
กำลังจะปล่อยยังไม่ปล่อยใช่ไหม
ใช่ครับ
ยังไม่ปล่อย
ใช่ครับ
อีกครึ่งชั่วโมงสามารถพูดได้เลย
อ๋อ นี่คือไลฟ์เหรอ
ใช่
โอ้
ไม่มีคัดนะอันนี้ครับ
ขอโทษครับ โอเค โอเค มามามา
งั้นนับ30 29 28
อ๋อโอเคมา
หรือเราจะยืนรอครึ่งชั่วโมง
สวัสดีไลฟ์ทุกคนนะครับโอเคครับ ก็ Masterpiece ตอนนี้นะครับกำลังจะปล่อยวันนี้นะครับ1 ทุ่มตรงทุก streaming platform ครับ แล้วก็อยากให้ติดตามพวกเรา MCHOICE Trainee ต่อไป เพราะว่าในเดือนหน้าเราก็อาจจะมีอะไรเกี่ยวกับ Masterpiece ได้แหละออกมาให้ทุกคนได้ดูกัน
ต่อไปด้วย
ใช่ใช่ใช่แล้วก็ตุลาเนาะต้นต้นต้นแหละต้นต้นตุ
ต้นตุลา
โดเรมีฟาโซลา ใช่ก็ฝากติดตามพวกเราครับใกล้ใกล้ใกล้จะเดบิวต์แล้วครับ
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
ถ่ายรูป insert
จริงปะเนี่ยนั่นนึกว่าถ่ายคลิปมาโดยตลอด
เหมือนกันเลย
นึกว่า
ได้ถอย
ครับผม
วิดีโอค่ะบอกมือเลยค่ะ
เด็กๆเด็กๆกล้องพี่นะกล้องพี่นะ1 2 3 1 2 3ขอบคุณค่ะ
กล้องนี้นะ1 2 3กล้องนี้นะ1 2 3
ขอบคุณค่ะขอข้างหลังนะกล้องนี้ค่ะ